ค่าเร่งรัดหนี้สินนี่นะครับ อ่าหลังจากที่มีการฟ้องคดีแล้วนะครับไม่ต้องจ่ายนะครับ
ค่ะ
อ่าเพราะว่ามัน มันเป็นหน้าที่และอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ไม่ใช่ต้อง อ่าไอ้ลูกนี้ต้องจ่ายนะครับ
ค่ะอาจารย์คะ
เป็นเป็นเรื่องที่ว่า
อืม
อ่าลูกเจ้าหนี้อาจจะทวงนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับว่าเอ๊ะถึงเวลาชำระแล้วนะ
ค่ะ
อ่าขายชำระให้ครบถ้วนเสียไม่ฉะนั้นก็จะจ่ายทุกเดือนอ่าค่าเร่งรัดทุกเดือนห้าร้อยห้าร้อยทุกเดือนมันก็
อืม
มันมากเกินไปนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องจ่ายนะครับอ่าแจ้งแจ้ง
อืม
เจ้าหนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะนะ
อ่านะครับแต่ว่าต่อไปก็อย่า
อ่า
พยายามชำระหนี้ให้ตรงตามสัญญาก็แล้วกันนะครับ
อืม
ว่าเดือนละเท่าไหร่ ให้ขอหลักฐานหรือขอไปเรียกอะไรบัญชีของฝ่ายเจ้าหนี้มานะครับเลขบัญชีเท่าไหร่ เราก็จะได้โอนไปแล้วก็เก็บหลักฐานไว้นะครับ
ค่ะนะคะ
อ่าดีที่สุดนะครับผม
อืมค่ะอาจารย์คะมีอีกท่านหนึ่งนะคะคุณมีธรรมนะคะบอกว่าเช่าซื้อรถจักรยานยนต์มาสี่วันนะคะจอดไว้ที่หน้าบ้านค่ะแล้วก็หายไปนะคะผ่านมาสองปีเนี่ยบริษัทรถจักรยานยนต์ก็โทรมานะคะบอกว่าเราเนี่ยต้องมีการจ่ายค่าส่วนต่างอีกจำนวน
อ่า
ห้าหมื่น บาทค่ะบอกว่าคุณมีธรรมเนี่ยก็งงๆนะคะเพราะว่าตอนที่ซื้อรถมาก็บอกว่าประกันรถ หายอ๋อทำประกันรถหายไว้แล้วแต่ว่าทำไม
ครับ
จะต้องมีการจ่ายเงินอีก ห้าหมื่น บาทนะคะก็เลยอยากจะสอบถามว่าอ่าอย่างนี้เนี่ยคุณมีธรรมถือว่าโดนหลอกไหมคะอาจารย์
รู้สึกว่ามันจะมากกว่าค่ารถจักรยานยนต์ด้วยซ้ำนะครับ
ใช่ค่ะค่ะ
ทั้ง ทั้งห้าหมื่นบาทนะครับ
อืมค่ะ
อ่า มันน่าจะไม่ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
อ่าต้องให้บริษัท แจ้งมารายละเอียดว่า อ่าค่าส่วนต่างมันมีอะไรนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าบริษัท เรียกร้องเอาตามอำเภอใจนะครับจะ
อืม
เรียกโน่นเรียกนี่
ค่ะ
ถ้าเห็นว่ามันไม่รับความเป็นธรรมก็ไม่ต้องจ่ายนะครับ
อืม
อ่าถ้ามี เรียกว่าประกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ผู้ให้เช่าซื้อได้รับเงินประกันไปแล้วนี่นะครับ
ค่ะ
อ่าก็ถือว่า น่าจะเพียงพอแล้วนะครับผม
อืม
อ่าถ้าเล็กน้อยเล็กเล็กน้อยไม่กี่ตังค์ก็ว่ามานะครับจะให้ช่วยเท่าไหร่แต่ว่าไม่จะเรียกตั้งห้าหมื่นบาทนะครับ
ค่ะ
ห้าหมื่นบาทนี่มันมากไปนะครับ
อืม
มากไป
นะคะ อย่างนี้นี่ต้องให้เขาแจกแจงเอกสารมาใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผม ครับอย่างน้อยก็ชี้แจงมารายละเอียดว่าส่วนต่างมันคุณอะไรมากมายขนาดไหนนะครับ
ค่ะ
อ่าจะเรียกตามอำเภอใจมันไม่ได้นะครับ อ่านะให้ให้ให้บริษัทแจ้งมา
อืม
เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่า ส่วนต่างมันมีอะไรนะแค่ไหน
ค่ะ
นะครับจึงจะได้ต่อรองกับเจ้าหนี้อีกทีหนึ่งนะครับผม
อืม ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งข้อมูลค่ะอาจารย์คะ
ครับ
เอ่อ
ครับ
คุณมาริสาค่ะบอกว่าน้องสาวเนี่ยถูกผู้ชายอายุ สิบแปด ปี ลักพาตัวไปอยู่ด้วยกัน แบบนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะดำเนินการเอาผิดอะไรกับฝ่ายชายได้หรือเปล่าคะ
น้องสาวอายุกี่ปีแล้วครับ ไม่ได้แจ้งบอก
น้องสาวอายุไม่ได้บอกค่ะ แต่บอกมาว่าถูกผู้ชายอายุ
อืม
สิบแปด ปีค่ะ ลักพาตัวไปอยู่ด้วยกัน
อืม
อืม
ก็ มีทั้ง พรากข้อหาพรากผู้เยาว์บังคับ
ค่ะ
ถ้าน้องสาวยังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับผม
ค่ะ
อ่าต้องไปแจ้งความนะครับดำเนินคดี พรากผู้เยาว์แล้วก็อาจจะรวมถึงข่มขืน อนาจารอะไรก็ว่าไปนะครับ อ่า
ค่ะ
ข้อหา เบื้องต้นนี้ก็ พรากผู้เยาว์ถ้าเป็นผู้เยาว์อยู่นะครับ รีบไปแจ้งความไว้ กับพนักงานสอบสวนให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะได้เรียกตัว
ค่ะ
ผู้ต้องหาคือผู้ชายมาสอบ ปากคำมาสอบถามนะครับถ้าไม่มาก็ตำรวจก็จะดำเนินการออกหมายจับ ตามขั้นตอนต่อไปครับผม
ค่ะนะคะแล้วก็
อ่าครับ
อีกท่านหนึ่งคุณชื่อคุณธิตาพรนะคะในเรื่องของการออกรถเหมือนกันค่ะอาจารย์บอกว่าไปออกรถมือสองมากับทางไฟแนนซ์นะคะผ่านมาสองเดือนรถมีปัญหาตลอดเลยค่ะแต่ว่าทางไฟแนนซ์เนี่ยเขาก็ไม่รับผิดชอบด้วยนะคะก็เลยอยากจะสอบถามว่าอย่างนี้คุณธิตาพรเนี่ยจะเรียกร้องอะไรได้บ้างไหมคะอาจารย์
อ่า ออกรถมาเพียงสองเดือนเองนะครับ ใช่ไหมครับ ฮัลโหล
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าก็อาจจะ รถอาจจะมีสภาพบกพร่องนะครับในด้านเครื่องยนต์หรือ อ่า ความบกพร่องในเรื่อง อ่าอุปกรณ์ต่างๆทำให้รถ ไม่ค่อยมีสภาพเรียบร้อยดีนะครับก็ฟังตามที่แจ้งมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็อย่างน้อยนะครับ ก็ ไปน่าจะไปร้อง สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค นะครับ
ค่ะ
ว่า เช่าซื้อออกรถมาจากที่บริษัทไหนแล้วก็บริษัทนั้น รถสภาพไม่สมบูรณ์ขับแล้วมันมีอาการผิดปกติอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ขอให้ดำเนินการแก้ไขแล้วก็ยังไม่ดำเนินการแก้ไขนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคเขาก็อาจจะเรียกมานะครับเพื่อมาเจรจากันอาจจะให้เขาไปเอารถคันใหม่มาหรือ
อืมค่ะ
คุณไปซ่อมแซมให้เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมัน คือรถที่ออกมามันน่าจะอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ปกตินะครับ
ค่ะ
อ่าเมื่อมันมันมีปัญหาอย่างนี้แสดงว่ารถมันไม่ปกติเหมือนทั่วๆไปนะครับ
อืม นะคะ
เราก็ไปร้องขอความคุ้มครองจากสำนัก ผู้คุ้มสำนักคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ
ค่ะ
เขาก็จะช่วยดูแลเรื่องดังกล่าวให้นะครับผม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืมแล้วก็อีกหนึ่งคำถามอาจารย์คะคุณเรืองรองบอกว่าผ่อนแท็กซี่ของสหกรณ์มาปีกว่าแล้วแล้วก็ตอนนี้เนี่ยขาดส่งมาสามเดือนทางสหกรณ์เขาบอกว่าจะยึด
ครับ
รถเราเนี่ยสามารถที่จะยึดได้หรือเปล่าคะ
ขาดส่งมาสามเดือนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็เข้าตามเงื่อนไขหลักกฎหมายแล้วล่ะครับ
ค่ะ
ถ้า ขาดส่งมาสามเดือนแล้วถือว่ามีการผิดสัญญาเช่าซื้อนะครับ
ค่ะ
ตามกฎหมายแพ่งเขาให้สองเดือนนะครับเมื่อก่อนนะเดี๋ยวนี้ว่าในการเช่าซื้อรถนี่ก็ให้เวลาสามเดือนถ้าขาดส่งนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะมีหนังสือแจ้งมา ว่ายกเลิกสัญญาเช่าซื้อแล้วก็ ริบเงินที่ผ่อนมาแล้วก็จะทำการยึดรถต่อไป
อืม
ก็ ให้ไปคุยกับผู้ให้เช่าซื้อนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอความช่วยเหลือเห็นใจยังไงเผื่อจะส่วนที่ขาดก็ทำลายหมดเสียแล้วก็ขอ อ่า ทำ เช่าซื้อต่อไปนะครับ
ค่ะ
ถ้าบริษัทเขา ให้ความสงสารเมตตาก็ เริ่มผ่อนกันอีกต่อไปได้นะครับผม
ค่ะ อื
อืม
ก็ก็รีบรีบไปเคลียร์ส่วนที่
ม
ค้างส่งอยู่นะครับผม
ค่ะ
อืม ค่ะ
อ่าแล้วก็จะได้ จ่ายปกติต่อไป
นะคะ อีกท่านหนึ่ง
อ่า ครับ
คุณนวการค่ะ อาจารย์บอกว่าขับรถแท็กซี่ทำประกันชั้นสามนะคะ กับบริษัทประกันแห่งหนึ่งทำมาสองปีแล้วค่ะอาจารย์ แต่ว่าทางประกันเนี่ยเขาไม่ให้ต่อสัญญานะคะ ก็สาเหตุอะไรไม่ได้แจ้งมาด้วยนะคะ ก็เลยสอบถามว่าแบบนี้จะต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับ ก็จะ ประกันจริงมันมีเยอะนะครับ
ค่ะ
ก็บริษัทนี้แม่ทำก็ไปติดต่อบริษัทอื่นก็ได้นะครับ
<laughs> ค่ะ
อ่าว่า <laughs> แล้วไม่เหตุอะไรปกติ มันประกันถ้าไม่เกิดการอุบัติเหตุจนบ่อยจนอ่า มากจนเกินเหตุนะครับบริษัทก็ต้อง ทำประกันต่อไปนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เว้นแต่ว่าเนี่ยอาจจะขับรถ โดย เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ซ่อมอยู่เรื่อยบริษัทเขาคิดว่าเอ๊ะ ไม่ไหวแล้วนะครับ
ค่ะ
จะจะไม่ต่อแล้วก็ไปติดต่อบริษัทอื่นก็ได้ครับผม
อ่า
อืม
นะคะ
อ่านะครับมีเยอะบริษัทที่รับประกันภัยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ลองทำดูนะส่วนคุณชาคริตค่ะอาจารย์บอกว่าขับรถแท็กซี่แล้วก็ถูกรถบรรทุกหกล้อชนแล้วก็หนีค่ะหลังจากนั้นไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันแต่ไม่มีข้อมูลของรถคู่กรณีเลยอาจารย์คะอยากจะทราบว่าแบบนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่จะตามเรื่องเราได้หรือเปล่าแล้วเขาจะสามารถตามเราได้ไหมคะ
ครับผม อ่าไปทำ อ่าไม่มีรถคู่กรณีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ ลำบากนะครับถ้าอย่างนั้น ต้องมีจะมีมีกล้องวงจรปิดหรือเปล่านะครับต้องไปเช็คดูไอ้บนถนนจุดที่เกิดเหตุนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อ
ถ้ามีรถ มีกล้องวงจรปิดแล้วก็เห็นรถทะเบียนเห็นป้ายรถทะเบียน
ค่ะ
ดังกล่าวแล้วก็ลักษณะ เหมือนกับที่มาชนเรานี่ก็อาจจะไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ตำรวจก็จะดำเนินการสืบแล้วก็จะได้รู้ว่ารถที่มาชนคือรถอะไรทะเบียนอะไรนะครับแต่
อื ม
ค่ะ
ถ้าไปบอกเฉยๆไม่มี เลขทะเบียน ตำรวจก็ไม่รู้จะสอบหาอย่างจากไหนแหละครับ
อืม นะคะ
ครับก็เห็นใจเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยเหมือนกันนะครับมันมันต้องมีมี
ค่ะ
เลขทะเบียนเขาจะได้ตำรวจก็จะได้รู้ว่ารถคันไหนยังไงครับผม
อืม อาจจะไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดตรงจุดที่เกิดเหตุนะคะ เผื่อมีนะคะ
ใช่ครับใช่ใช่ต้องไปไปไปดูอาจจะมีถนนนี้ถนนในกรุงเทพมหานคร ส่วนใหญ่จะมีกล้อง
ค่ะ
วงจรปิดเกือบทุกที่นะครับผม
ซี ซี ที วี นะคะ
อ่าถ้าก็ไปเช็คได้วันเวลาดังกล่าวนั้นมัน
อ่า
ค่ะ
มีส่วนไหนบ้างที่ดูแลถนนหนทางนะครับ
ค่ะ
อ่ากทมนะครับส่วนมากก็กทม
นะคะ อ่า นะคะ อีกท่านหนึ่งคุณรัฐโรจน์ค่ะ
อ่าครับผม
บอกว่าตัวเองเนี่ยขับรถแท็กซี่นะคะ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุค่ะ ไปชนคนข้ามถนน คุณรัฐโรจน์บอกว่าไม่ได้ตั้งใจ เพราะว่าคนที่ขับเนี่ย ขออภัยคนที่ข้าม มีการวิ่งตัดหน้าด้วยนะคะ ก็เลยอยากจะสอบถามว่าแบบนี้เนี่ยจะต้องรับผิดชอบอย่างไรบ้างคะ
ครับ ก็การขับรถชนนะครับบุคคลที่ข้ามบนถนนนะครับ
ค่ะ
อ่าส่วนส่วนใหญ่ก็สันนิษฐานไว้ก่อนว่าคนขับรถจะเป็นฝ่ายประมาทนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ต้องรับผิดค่า รักษาพยาบาลค่าสินไหมทดแทนต่างๆนะครับ
ค่ะ
อ่าต้องต้องต้อง ต้องต้องรับผิดนะครับเว้นแต่ว่าอ่าเราขับมีหลักฐานยืนยันว่าเราไม่ได้ประมาทอยู่ๆเขาวิ่งตัดหน้าอย่างกระชั้นชิดนะครับ
ค่ะ
อยู่ หลบจากวิ่งจาก โคนเสาไม่ได้ มองเลยแล้ว
ค่ะ
อย่างนี้นะครับถ้าเราขับรถมาทางปกตินะครับไม่ได้
ค่ะ
เร็วจนเกินเหตุนะครับ ก็
อืม
เราอาจจะไม่ประมาทได้นะครับ
ค่ะ
อ่าแต่ถ้าหลักทั่วไปแล้วขับรถไปชนผู้โดยสารไปชนบุคคลที่ข้ามถนนนี่นะครับ
อืม
ก็อาจจะ ถูกสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเราเป็นฝ่ายประมาทเลินเล่อนะครับ
ค่ะ แบบนี้ต้องดูไหมคะอาจารย์ว่าเป็นเป็นทางม้าลายอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะอาจารย์
ก็ต้อง เสียค่า ครับ ก็ส่วนหนึ่งก็ดูดู ส่วนมาลายก็ดูได้นะครับแต่ไม่ใช่ทางมาลายก็ต้องรับผิดเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อนะคะ
ครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวให้อาจารย์พักสักครู่นะคะ
แต่
โมงนี้นะคะ มีในเรื่องของฝากคำถามด้วยนะคะ อาจารย์คะ
ครับ
ค่ะอาจารย์คะ
ครับครับได้ยินครับ
ค่ะอาจารย์คะมีคุณบุญเสริมนะคะฝากคำถามมาค่ะบอกว่าจะย้ายบ้านนะคะโครงสร้างบ้านเนี่ยเป็นไม้เก่าทั้งหมดเลยนะคะก็เลยอยากจะถามว่าถ้าจะรื้อถอนไปสร้างในพื้นที่ใหม่เนี่ยจะต้องมีการขออนุญาตเจ้าหน้าที่อย่างไรบ้างคะ
อ่า การย้ายนะครับก็อย่างน้อยก็ ไปลงบันทึกประจำวันไว้นะครับ
ค่ะ
อ่าว่าเป็นไม้เก่าแล้วก็ไป สร้างที่ที่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
ก็ที่ที่ไปสร้างมันก็ต้องมีแบบก่อต้องมีแบบก่อสร้างนะครับ
อืมค่ะ
ต้องไปขออนุญาตการก่อสร้างว่าเราสร้างแบบไหนอย่างไรด้วยนะครับไปขอที่อำเภอหรือที่เขตนะครับไม่ใช่อยู่เราไปสร้างได้เลยนะครับไม่ได้
ค่ะ อ๋อ อืม
นะครับ
นะคะ
อ่าต้องไปขออนุญาตแบบด้วยนะครับ
ค่ะไม้เก่านี่ไม่ว่าจะเป็นไม้สักหรือไม้ไม่สักก็ต้องขอใช่ไหมคะ
แล้วก็ ใช่ครับเวลาไปปลูกสร้างก็ต้องมีแบบการปลูกสร้างแบบเรียกแบบบ้านนะครับแล้วก็ตอนรื้อก็ต้องแจ้งเหตุนะครับว่าต้องรื้อ
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วจะได้รับทราบว่าเราเอาไม้นี้ไปสร้างต่อที่ไหนแล้วก็แบบลักษณะอย่างไรถูกแบบไหมผิดขัดผิดแบบหรือไม่เจ้าที่ก็จะ
อืม ค่ะ
อ่าจะดูว่าแบบเราสร้างแบบไหนนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็จึงอนุญาตให้ก่อสร้างได้และปลูกสร้างได้ครับผม
อ๋อค่ะ
ค่ะ
อ่าครับ
มาต่อกันที่คุณลัดดาค่ะอาจารย์คะ คุณลัดดาบอกว่าลูกสาวอายุแปดขวบ ถูกกระทำกระทำชำเราค่ะ ถูกกระทำชำเราตอนอายุเจ็ดขวบ
อืม
ตอนนี้แปดขวบนะคะ แต่ตอนเจ็ดขวบเนี่ยถูกกระทำชำเรา
ครับ
ส่งเรื่องถึงอัยการแล้วก็ออกหมายจับผู้กระทำการ จับมาแล้วค่ะ แต่ผู้ต้องหาถูกประกันตัวออกไป แล้วก็ให้มารายงานตัว แต่พอถึงวันที่ศาลนัดรายงานตัว ผู้กระทำกลับไม่มาค่ะอาจารย์ แล้วก็ไปก่อคดีกระทำชำเราซ้ำอีก
ครับ
ถ้าคุณลัดดาเนี่ยจะฟ้องให้ติดคุกตลอดชีวิตเลย ทำได้ไหมคะอาจารย์
ก็หลังจาก ตำรวจเขาจับเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เขาก็ต้องฟ้องคดีนะครับ
ค่ะ
การฟ้องคดีอัยการก็จะส่งสำนวนให้ศาลนะครับ
อ๋อ
ว่าจำเลยกระทำผิดอย่างไรศาลก็จะดูพฤติกรรมต่างๆนะครับว่าจำเลยนี่นะครับ กระทำผิดหรือไม่นะครับแล้วก็อาจจะก่อนหน้าหลังจากนี้กระทำความผิดอีกก็เป็นส่วนหนึ่งที่ศาลจะลงโทษนะครับแต่จะให้คุณรัตดาฟ้องว่า
ค่ะ
จำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตอะไรตรงนี้นี่นะครับศาลก็จะดูกฎหมายว่าการกระทำของเรานี่นะครับโทษอัตราจำคุกเท่าไหร่จำคุกไม่เกิน
ค่ะ
ค่ะ
กี่ปีนะครับ
อืม
ก็ต้องดูอัตรา การกระทำความผิดด้วยนะครับไม่ใช่ว่าความผิดอะไรเราต้องการ
ค่ะ
โทษตามที่เราต้องการเองไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ ค่ะ
ต้องต้องต้องมีอัตราโทษของเขาที่ว่าความผิดลักษณะอย่างนี้นะครับโทษจำคุก
ต้อง อืม
กี่ปีนะครับอ่านะครับมีมีกฎหมายอยู่นะครับผมต้อง
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับ
ต้องต้องดูกฎหมายเป็นหลักด้วย
อืม ต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
และพฤติกรรม ครับถูกถูกต้องแล้วก็ดูพฤติกรรมของอ่าตัว จำเลยในการกระทำความผิดด้วยนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
อ่านะครับ
อ่ามีคุณสมพงษ์ค่ะ ถามมาในเรื่องของที่ดินนะคะ บอกว่าคุณพ่อเนี่ยมีที่ดินอยู่ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ไร่ค่ะ แล้วก็อ่าแบ่งให้ลูกทั้งหมด เก้า คนด้วยกันนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้โอน คุณพ่อก็เอาที่ดินเนี่ยไปจำนองไว้นะคะ คุณสมพงษ์ก็เลยอยากจะถามว่าอย่างนี้เนี่ยต้องทำอย่างไรถึงจะได้ที่ดินคืนมาคะ
ก็ ที่ดินก็เป็นกรรมสิทธิ์ของคุณพ่ออยู่นะวันนี้นี่นะครับเพียงแต่ว่าเอาไปเป็นประกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
เพื่อ ในในการไปกู้ยืมเงินนะครับ
ค่ะ
ถ้าชำระหนี้ เรียบร้อยเสร็จทุกอย่างก็ ปลดจาก
อืม
จำนองนะครับ ก็ลูก
ค่ะ
ลูกลูกทุกคนก็มีสิทธิ์นะครับแต่ต้องไปชำระหนี้ให้กับ เจ้าหนี้ผู้รับจำนองเสียก่อน
อืม
นะครับแล้วหลังจากนั้นก็อาจจะทำเรื่องขอแบ่งแยก
ค่ะ
ว่าลูกแต่ละคนได้ส่วนไหนตรงไหนอย่างไร นะครับผม
อืมค่ะ
อ่านะครับ
นะ ก็แค่นำกันไปชำระหนี้นะคะก็แค่นั้นก็เสร็จสิ้นแล้ว
ครับ ก็ ใช่ครับใช่ครับเพราะไม่งั้นก็จะติดจำนองอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ อ่า ค่
อืม
นะครับอ่าครับผม
ะ
ค่ะ ส่วนทางด้านของคุณอำนาจค่ะอาจารย์ฝากถามมาบอกว่าแต่งงานกับภรรยา ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะคะ ไปซื้อบ้านใช้ชื่อภรรยาเป็นผู้ซื้อ ใช้ชื่อญาติเป็นผู้ค้ำประกัน แบบนี้คุณอำนาจจะมีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้หรือเปล่าคะอาจารย์คะ
ก็ แต่งงานอยู่กินด้วยกันนะครับก็ถือว่าทำมากินร่วมกัน นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
การจะมีชื่อใครใครคนใดคนหนึ่งนะครับไม่ใช่เป็นสาระสำคัญ นะครับก็เป็นกรรมสิทธิ์คนละครึ่งนะครับคุณอำนาจก็มี ส่วนครึ่งหนึ่งของบ้าน ที่ ที่ซื้อด้วยกันนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ ไม่มีปัญหาตรงนั้นนะครับกรรมสิทธิ์สามารถ ได้ครึ่งหนึ่งนะครับ
อืม
อืม แม้ว่าจะไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันแบบนี้ก็สามารถ
ไม่ ไม่มีปัญหาครับไม่จดทะเบียนก็ไม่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 ถือว่าเป็นทรัพย์ที่จะมากินร่วมกันนะครับ
อ๋อ ค่ะ
อืม
อาจารย์คะถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเกิดทะเลาะกันขึ้นมาโดนไล่ออกจากบ้านแบบนี้คุณอำนาจเนี่ยยังมีสิทธิ์อยู่ในบ้านหลังนี้ไหมคะเพราะว่าไม่ได้เป็นชื่อของตัวเอง
อ่า ครับ ก็อยู่ได้ครับเพราะถือการมีชื่อไม่ใช่ไม่ใช่ว่าต้องเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์แต่เพียงฝ่ายเดียว
อยู่ได้นะคะ อืม
นะครับ ถ้าทรัพย์ ที่ซื้อมาแล้วอยู่ซื้อมาระหว่างอยู่กินด้วยกันนะครับ
ค่ะเพราะว่าบ้านเนี่ยภรรยาเป็นผู้ซื้อ
ก็ถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์ร่วม อ่าได้อยู่กินด้วยกันนะครับ ถือว่าทั้งสองฝ่ายทั้งสองคนมีกรรมสิทธิ์ร่วมกันนะครับ
อ๋อ แม้ว่าจะเป็นชื่อของภรรยาก็ตาม
อ่า ชื่อคนใดคนหนึ่งก็ไม่เกี่ยวครับ
อ๋อ
แต่จะชื่อสามีคนเดียวหรือจะชื่อภรรยาเพียงคนเดียว
ค่ะ
ก็ไม่มีปัญหาตรงนั้นนะครับ
อืม
อ๋อไม่จดทะเบียนกันก็ไม่มีปัญหานะคะ
อ่า ใช่ครับถือว่าเป็นทรัพย์ที่จะมากินร่วมกันเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมนะครับ
ค่ะ
ค่ะ ชัดเจนนะคุณอำนาจนะ
อ่า
ค่ะ
ครับ
อีกท่านหนึ่งคุณสำเนียงค่ะบอกว่าฝากถามอย่างนี้ค่ะอาจารย์บอกว่าผ่อนรถจักรยานยนต์นะคะหนึ่งคันส่งไปแล้วสิบ อ่า สิบหกเดือนด้วยกันนะคะต่อมาเนี่ยส่งต่อไม่ไหวค่ะอาจารย์จึงปล่อยให้รถเนี่ยยึดไปหลังจากนั้นห้าปีนะคะทางไฟแนนซ์ก็โทรมาแจ้งว่ายังมีค่างวดอยู่นะคะที่ต้องชำระในเรื่องของส่วนต่างด้วย สองหมื่น บาทนะคะคุณสำเนียงก็เลยอยากจะถามก็คือถ้าไม่จ่ายเงิน สองหมื่น นี้นะคะจะมีผลต่อกฎหมายอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ถ้ามีเนี่ยจะเกี่ยวข้องอย่างไรนะคะแล้วก็ควรที่จะทำยังไงต่อไปบ้างคะอาจารย์
อ่า ก็ถือว่า เขาบริษัทผู้ให้เช่าซื้อนี่นะครับ
ค่ะ
เมื่อ ผ่อนไม่หมดเขาก็ เอารถไปนะครับแล้วก็อาจจะไปขายทอดตลาดราคาก็จะเรียกส่วนต่างนะครับส่วนต่างตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าศาลพิพากษาเขาถ้าไม่จ่ายเขาจะฟ้องคดีนะครับ
อืมค่ะ
ให้ศาลพิพากษาว่าเราต้องรับผิด ประเด็นเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
เช่นบางครั้งเขาเรียกมาตั้งห้าหมื่นสามหมื่นอะไรก็แล้วแต่ที่เขาเรียกแต่ว่าเมื่อไปฟ้องคดีต่อศาลนะครับศาลก็จะเป็นผู้พิพากษาจะตัดสินคดี
อืม
ว่าเรื่องนี้ที่คุณฟ้องมาเท่านั้นหมื่นนี่นะครับ
ค่ะ
ศาลคิดว่ามัน เหมาะสมหรือไม่อย่างไรนะครับ
อืม
ถ้าศาลพิพากษาให้จ่ายเท่าไหร่ คุณอำนาจก็คุณสำเนียงก็ต้อง ชดใช้นะครับจำนวนเงินที่ที่ศาลพิพากษาให้จ่ายนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าไม่จ่ายเขาก็อาจจะทำการยึดทรัพย์นะครับเพื่อขายทอดตลาดนะครับเพื่อใช้หนี้เจ้าหนี้ต่อไปจนกว่าจะเสร็จสิ้นครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะโอเคค่ะอาจารย์คะวันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะคำถามฝากหมดแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะอาจารย์กลับมาพูดคุยกันใหม่นะคะ
อ่า ครับ ครับผม ได้ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะ ครับสวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีค่ะ